สวัสดีครับ ผมติวเตอร์แจ็คนะครับจากสถาบันพรพันธ์อะคาเดมี่สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นตอนแรกนะครับของคลิปวิดีโอการสอนวิชา CU-TEP นะครับสำหรับคลิปแรกวันนี้จะเป็นการแนะนำลักษณะของข้อสอบ CU-TEP นะครับเพราะบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า CU-TEP นะครับมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันนะครับสำหรับคลิปแรกวันนี้ CU-TEP Introduction นะครับการแนะนำข้อสอบ CU-TEP ครับสำหรับข้อสอบ CU-TEP นะครับเป็นชื่อย่อของจุฬาลงกรณ์ University Test of English Proficiency นะครับ ถ้าแปลความหมายเป็นไทยคือการทดสอบนะครับที่จัดสอบโดยมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ทดสอบเกี่ยวกับ English Proficiency คือความคล่องนะฮะขนาดความคล่องในการใช้ภาษานะครับสำหรับองค์ประกอบนะครับในข้อสอบ CU-TEP นะครับจะเป็นการวัดองค์ประกอบอยู่ สาม ทักษะนะครับสามทักษะคืออะไรบ้างนะครับ จะมีทักษะการฟังครับ ต่อไปนะครับจะเป็นทักษะการอ่านครับ ส่วนทักษะสุดท้ายนะครับคือทักษะการเขียนแต่ทักษะการเขียนนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าทักษะการเขียนนี้นะครับจะไม่ใช่การให้เราเขียนนะครับเอ่อ essay หรือเขียน paragraph ในกระดาษนะครับ แต่จะมีลักษณะคล้ายกับข้อสอบไวยากรณ์มากกว่านะครับสำหรับคะแนนของการสอบ CU-TEP นะครับจะเป็นการอ้างอิงกับคะแนนของข้อสอบ TOEFL นะครับจุดต่างระหว่างข้อสอบ CU-TEP กับข้อสอบ TOEFL นะครับข้อสอบ TOEFL จะมีอีกหนึ่ง part นะฮะก็คือ part speaking ด้วยนะครับ ต่อไปครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาในข้อสอบ CU-TEP นะครับ โดยเฉพาะใน part reading นะครับ เนื้อหาที่ออกสอบส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นเนื้อหาประเภทกึ่งวิชาการนะครับ จะเป็น non-fiction นะฮะ ก็เป็นบทความนะฮะ บทความต่างๆ อย่างเช่นข่าวในปัจจุบันนะครับ ทางหน้าหนังสือพิมพ์ เรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อมนะฮะ หรืออาจจะมีเรื่องราวทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมตัวนะครับสำหรับการอ่านบทความนะครับในการเรียนระดับบัณฑิตศึกษาต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเตรียมตัวนะครับ เราระหว่างนี้นะฮะในการเตรียมตัวสอบเราก็หาหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ หรือเว็บไซต์ข่าวภาษาอังกฤษนะครับ เข้าไปอ่านข่าวเข้าไปอ่านบทความนะฮะกึ่งวิชาการนะครับเอ่อที่ใช้คำว่ากึ่งนะครับ เพราะว่าการข้อสอบที่มาให้อ่านนะครับ ไม่ได้มีลักษณะเหมือน journal วิชาการโดยตรงนะครับ จะเป็นกึ่งคล้ายๆเออเหมือนเป็นบทความสารคดีเชิงความรู้ให้ข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสอบชุดนี้นะครับจะเป็นการวัดความสามารถนะครับในการใช้ภาษาอังกฤษอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสอบตรงนี้เนี่ยเออก็คือจะไม่มีความ bias ความ bias ตรงนี้ก็คือว่าไม่มีความ bias ว่าคนที่จบปริญญาตรีหรือมีพื้นทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ อาจจะได้เปรียบหรือคนที่มีพื้นทางด้านวิชาสาขาอื่น อย่างเช่นกฎหมายนะครับ อาจจะได้เปรียบคือว่าข้อสอบจะเป็น general knowledge นะฮะจะเป็นความรู้ที่ค่อนข้างจะหลากหลายคละกันไป เพราะงั้น เรานะครับจะไม่หนักไปทางเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะฮะอาจเช่นอาจจะมีหนึ่งบทความนะครับเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ อีกหนึ่งบทความนะครับเป็นเรื่องทางเศรษฐกิจ อีกหนึ่งบทความอาจจะเป็นเรื่องทางสังคมเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีการคละกันไปของข้อสอบนะเพราะฉะนั้นจะไม่ได้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันจากเอ่อ background knowledge ที่เรามีอยู่นะครับสำหรับคะแนนครับสำหรับคะแนนข้อสอบ CU-TEP นะฮะสามารถเก็บไว้ใช้ได้ สอง ปีครับ และปัจจุบันนี้นะฮะข้อสอบ CU-TEP นอกจากจะใช้นะครับเพื่อการยื่นสมัครในระดับบัณฑิตศึกษาแล้วนะฮะสำหรับระดับปริญญาตรีนะครับในโครงการนานาชาติของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ยังมีการใช้คะแนน CU-TEP นะครับในการยื่นประกอบด้วยครับ ต่อไปครับมาดูรายละเอียดของข้อสอบ CU-TEP ในแต่ละ part นะฮะว่าแต่ละ part ตรงนี้นะครับมีจำนวนข้อสอบทั้งหมดกี่ข้อนะครับสำหรับข้อสอบ CU-TEP ครับมีทั้งหมด สาม part ใหญ่ๆนะฮะตาม สาม skills ที่ได้บอกไปแต่ต้นนะครับ ข้อสอบที่ให้ทำ part แรกนะครับก็คือ listening นะครับจะมีจำนวนข้อทั้งหมดนะครับ สามสิบ ข้อนะครับใช้เวลาทำ สามสิบ นาที โดยที่จะฟังไปพร้อมกันทั้งทุกห้องสอบนะฮะทุกห้องสอบจะฟังพร้อมกันเพราะฉะนั้นต้องข้างจะเร็วนิดนึงนะครับสำหรับ part listening นะครับสำหรับ part ที่สองนะครับจะเป็น reading จริงๆใน part ที่สองเนี่ยจะมีส่วนประกอบย่อยๆ แบ่งออกได้เป็น สอง ส่วนนะฮะคือเป็นการทดสอบคำศัพท์เป็น cloze passage อีกหนึ่งส่วน แล้วก็เป็นการทดสอบการอ่านนะครับอีกหนึ่งส่วนนะครับสำหรับ part ที่สอง reading จะมีทั้งหมด หกสิบ ข้อ เวลาในการทำนะครับ เจ็ดสิบ นาทีนะครับ สำหรับ part สุดท้ายนะครับคือ writing นะฮะ writing ตรงนี้เนี่ยจะเป็น error identification นะฮะคือหาจุดที่ผิดของประโยคนะครับ มีทั้งหมด สามสิบ ข้อใช้เวลาในการทำนะครับ สามสิบ นาที สำหรับส่วนที่หนึ่งครับ listening จะเป็นทดสอบทักษะนะฮะเพื่อใช้การสื่อสารนะฮะในชั้นเรียนนะครับ เสมือนกับว่าเรานะครับกำลังอยู่ในโปรแกรมนะฮะการศึกษานานาชาตินะฮะโดยนะครับจะเป็นบทสนทนานะครับ ตอนแรกจะเป็นบทสนทนาระหว่างคนสองคนนะฮะและจะถามอาจจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องที่เขาพูด หรือจะเป็นการลงความเห็นนะครับ หรือจะเป็นการตีความจากบทสนทนานะครับ ต่อไปครับก็จะเป็น monologue นะฮะแล้วก็ monologue ที่เป็น part สุดท้ายนะครับ จะเป็น monologue จะเป็นบุคคลคนเดียวพูดนะค่อนข้างจะยาวเนื้อหาอาจจะเป็นพวกให้ข้อมูลนะครับวิชาการนะครับเป็นส่วนที่สามนะครับแต่ในส่วนที่สองนะครับในส่วนที่ สอง ก็จะเป็นการโต้ตอบกันนะครับเป็น conversation ที่ยาวขึ้นกว่าส่วนที่ หนึ่ง ระหว่างคน สอง คนนะครับ สำหรับ part เอ่อ listening นะฮะก็ จะ ใช้เวลาทำนะครับ สามสิบ นาทีนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับการฟังนะฮะขอย้ำนิดนึงสำหรับการฟังในการสอบ CU-TEP นะฮะจะฟังเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเรานะครับฟังไม่ทันนะครับพลาดไปแล้วนะครับ ตั้งสติเพื่อทำข้อต่อไปนะครับ เทปจะไม่วนกลับมาหาเราอีกนะครับผม สำหรับ part ที่สองนะครับ reading จะคล้ายนะครับกับการอ่าน ถามว่าคล้ายการอ่าน textbook โดยตรงไหมนะฮะสำหรับทุกท่านที่เคยอ่าน textbook มาเนี่ยจะไม่ได้เป็นวิชาการขนาด textbook นะฮะอาจจะเป็นบทความนะฮะที่เกี่ยวกับการค้นพบนะครับเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์นะฮะเรื่องราวทางเศรษฐกิจนะฮะเรื่องราวทางสังคมที่เหมือนที่เป็นหน้านะฮะอยู่ในหน้า features ของหนังสือพิมพ์นะฮะที่เป็นบทความนะฮะให้เราอ่านนะฮะ ส่วนใหญ่นะฮะเรื่องราวที่ให้เราอ่านนะครับจะมีลักษณะเป็นเรื่องที่เป็น informative คือให้ข้อมูลนะครับแล้วก็มีเพียงบางส่วนนะฮะเป็น argumentative คือเสนอแง่มุม สอง ด้านนะสำหรับการอ่านนี้นะครับผมจะลงในรายละเอียดสำหรับในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ สำหรับการอ่านก็จะมี passage สั้นกับ passage ยาวนะครับแต่จำนวนข้อเนี่ยถ้า passage สั้นนะฮะคำถามก็น้อยกว่าถ้า passage ยาวนะฮะคำถามก็จะมากกว่านะครับ นะครับสำหรับคำถามนะฮะที่ให้เราอ่านนะครับเรื่องที่เราอ่านจะมีความยาวนะครับประมาณ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย คำนะครับจะมีทั้งหมด เจ็ดถึงแปด ข้อความนะฮะให้เรา เจ็ดถึงแปด บทความนะฮะให้เราอ่านนะฮะโดยจับใจความสำคัญนะฮะถามเกี่ยวกับการลงความเห็นนะฮะหรือถามหาข้อมูลรายละเอียดในเรื่องก็ได้นะครับแล้วก็บางครั้งนะฮะอาจจะถามเกี่ยวกับคำศัพท์นะฮะอย่างเช่นคำที่ให้ไว้นะฮะสามารถแทนได้ด้วยคำว่าอะไรนะครับแล้วก็นะครับจะมี close reading ด้วยนะฮะ close reading คืออะไรนะคือ passage มาหนึ่ง passage แล้วก็จะมีเป็นช่องว่างใน passage นะให้เราเลือกนะครับคำศัพท์ขึ้นไปเติมนะครับให้ passage ตรงนั้นมีความหมายสมบูรณ์ครับ ต่อไปครับ part สุดท้ายนะฮะคือ part writing ชื่อบอกว่าเป็น writing นะฮะบางท่านอาจจะรู้สึกว่ากลัวนะครับกับ writing เอ๊ะ writing น่ากลัวหรือเปล่านะฮะขอบอกเลยว่าอันนี้นะครับไม่ได้ให้เราเขียนจริงนะฮะแต่ให้เราหาจุดที่ผิดนะฮะเป็น error identification นะครับก็มีทั้งหมดนะฮะสี่ตัวเลือกนะให้เราเลือกตัว จุดนะฮะที่ทำให้ไวยากรณ์ผิดพลาดนะครับของประโยคนั้นนะครับมีทั้งหมด สามสิบ ข้อนะครับ ผม ต่อไปนะฮะเป็นวิธีการสมัครครับวิธีการสมัคร CU-TEP นะฮะสามารถนะครับสมัครได้ที่เว็บไซต์นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ที ซี ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะฮะแต่ขอบอกนิดนึงว่าต้องเร็วนะครับการสมัครนะครับจะมีใบ Pay in slip นะฮะแล้วเราก็นะครับนำใบนี้ไปชำระเงินที่ธนาคารนะครับแต่ค่อนข้างจะเต็มเร็วนะครับถ้าสมัครนะฮะเราต้องรีบสมัครนิดนึงนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอคลิปแรกวันนี้นะฮะเป็นการแนะนำนะฮะข้อสอบ CU-TEP นะครับ สำหรับท่านนะฮะที่สนใจจะศึกษาต่อนะครับในระดับบัณฑิตศึกษาหรือนะครับท่านที่จะศึกษาต่อในโปรแกรมนานาชาติของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแจ็คนะครับจากสถาบันพรพันธ์อะคาเดมี่นะครับขอลาก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ